มา หลายๆท่านมือใหม่นะเคยเจออาการลักษณะอย่างนี้กันบ้างหรือเปล่านะครับพอดีมีลูกค้าสอบถามเข้ามาเราก็เออโอเคนะครับได้เวลาทำคลิปให้ดูลักษณะอาการอย่างนี้นะครับก็คือด้ายบนเนี่ยเป็นสีส้มใช่ไหมครับด้ายบนสีส้มอ่าด้ายบนนี่ฝีเข็มโอเคเลยนะ พอพลิกดูมาด้ายล่างนะครับอ่ะ ทำไมด้ายล่างนี้เป็นสีขาวนะแทนด้วยสีขาวนะครับจะได้เห็นภาพกันง่ายๆทำไมด้ายเป็นลักษณะอย่างนี้อาการแบบนี้นะให้เราสันนิษฐานเบื้องต้นก่อนเลยก็คือเป็นอาการเหมือนลักษณะตัว ชุดหนีบด้ายชิงหนีบด้ายด้านบนเนี่ยด้ายเส้นบนเนี่ยเขามันไม่หนีบได้หรือมันไม่ตึงเส้นด้ายมันก็เลยหลวมพอหลวมเสร็จปุ๊บก็จะไปกองกันอยู่ด้านล่างลักษณะอย่างนี้นะครับเราก็มาดูนะครับว่า ว่า เราร้อยด้ายเนี่ย ถูกหรือเปล่านะครับก็สำหรับมือใหม่นะครับนะเราก็ลองไล่ดูนะครับว่าเออจุดร้อยด้ายปุ๊บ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  ครบหรือเปล่านะครับดูดีๆนะครับ สำหรับมือใหม่เนี่ยผมให้ดูก่อนนะครับสังเกตดูดีๆมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นหรือเปล่า สิ่งที่เราจะเจอนะครับนั่นก็คือ ปัญหาก็คือนี่ชุดตัวนี้นะครับเขาไม่หนีบได้มันก็มีอยู่หลายกรณีนะครับที่เห็นในภาพนี้คือด้ายไม่เข้าในฉิ่งด้ายไม่เข้าในฉิ่งนะครับ เห็นไหมไปร้อยอยู่ด้านนอกนะครับ ไปร้อยอยู่ด้านนอกนะครับอันนี้ก็จะเกิดเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้ได้นะครับกับอย่างที่สองนะครับ ด้ายไม่เข้าไปในฉิ่งนะครับร้อยร้อยตรงฉิ่งก็จริงแต่ว่าด้ายไม่เข้าไปในฉิ่งนะครับนะอันนี้ก็จะเกิดเหตุการณ์ ลักษณะอย่างนี้ได้นะครับเหมือนกันลองมาดูถ้าเราเอาเข้าไปในฉิ่งแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมยกตีนผีขึ้นฉิ่งจะอ้าเห็นไหมครับยกตีนผีขึ้นฉิ่งจะอ้าแล้วผมดึงเส้นด้ายแล้วก็จับไว้ทั้งสองฝั่งดึงเข้าไปในฉิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุบอ่าแล้วลองมาเย็บดูนะ นะครับ ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม นะครับด้านล่างเห็นไหมไม่เป็นแล้ว หายแล้วนั่นเองนะครับนั่นก็คือกรณีลักษณะอย่างนี้ก็เกิดขึ้นกับฉิ่งตัวหนีบได้นะครับแค่นั้นเองนะ จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเช็คปัญหาเบื้องต้นไม่ยาก อย่างที่อะไรท่านวิตกกังวลนะไม่ยากอย่างที่คิดนะครับมือใหม่ไม่ต้องกังวลนะร้าน Ladda Sewingmachine มีคำตอบให้ท่านเสมอขอบคุณครับ